โอ้โหมาเก็บข้าวไว้กินไม่ได้กินนะนะสงสารนะมาไกล แล้วป้ายืนนานไม่ไหวเข่าเสื่อม
น้ำมันหอยป้าก็ไม่ใส่นะอันนี้ใส่เครื่องปรุงแค่สองอย่างอะ
ไกลเราก็สงสารค่าน้ำมันก็แพง มาได้กินมั่งไม่ได้กินมั่ง
อิ่มไปแล้วครับมื้อนี้ สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Memory Design นะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับทริปนี้นะครับจะเป็นทริปกินเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจในวันหยุดของเรานะครับ ก่อนที่เราจะออกเดินทางนะครับ วันนี้ท้องเราก็เริ่มหิวนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทานอาหารอะไรดีนะ กินอะไรดีวะ
กะเพรา
กะเพราเหรอเออเข้าท่า เหมือนรู้ใจครับ แล้วผมก็เตรียมข้อมูลมาเรียบร้อยครับว่าที่เมืองกาญนะครับจะมีกะเพราโบราณอยู่เจ้าหนึ่งครับจะเป็นแบบตอกซอกซอยที่แบบว่าใครจะมาทานก็จะต้องค้นหานิดนึงนะครับ อยู่ที่อ่าอำเภอนาส้มอำเภอท่าม่วงใช่ไหมที่เราบอกแก
ชาม่วง
อำเภอท่าม่วงชื่อร้านกะเพราป้าอ๋านะครับจะเป็นแบบสูตรโบราณนะครับ ได้ข่าวว่าจะใช้เครื่องปรุงแค่สองอย่างนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูจะไปชิมให้เห็น สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะครับทางเรา Memory Design นะครับจะมีร้านอาหารเช้ามาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ และเราก็ผ่านอำเภอท่าม่วง วันนี้นะครับเราจะพาเพื่อนๆไปเยี่ยมชมร้านกะเพราโบราณป้าอ๋าเจ้าเก่านะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี ร้านนี้เปิดขายมาแล้ว ห้าสิบ กว่าปีนะครับ เป็นร้านอาหารตามสั่งที่ไม่มีป้ายชื่อร้านเลยนะครับ ร้านแบบบ้านๆแถมราคาบ้านๆแต่เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าป้าแกขายหมดก่อนบ่ายโมงทุกวันนะครับ
เยอะตอนเช้ารอบเช้าเยอะมาก
ขายเฉพาะวันธรรมดาจะหยุดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์
ไม่ทันเที่ยงสิบเอ็ดโมงก็หมดละ
เมนูยอดฮิตของป้านะครับก็คือกะเพราหมูสับ
นอกจากคนวันไหนน้อยหน่อยละอยู่ถึงเที่ยง
เป็นผัดกะเพราที่แบบว่าผัดแบบดั้งเดิมดั้งเดิม ก็คือผัดแบบแห้งๆหมูร่วนๆนะครับ ขายเพียงแค่จานละยี่สิบห้าบาทเท่านั้น ถ้าเพิ่มไข่ดาวก็บวกสิบบาทนะครับ และที่สำคัญนะครับป้าอ๋าเป็นคนอัธยาศัยดี พูดจาดีแล้วก็พูดไปหัวเราะไปด้วย ใครผ่านไปผ่านมาก็ลองแวะไปชิมกันได้นะครับ
ยางเลย
สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราถึงที่ร้านกะเพราร้านป้าอ๋าแล้วนะครับ ร้านนี้นะครับจะตั้งอยู่ที่อ่าอำเภอท่าม่วงนะครับ จะเลี้ยวเลยนะเลี้ยวซ้ายตรงทางรถไฟเข้ามาประมาณไม่กี่เมตรนะครับ ร้านก็จะอยู่ทางขวามือของเรานะครับผม
เออปิดละ
ปิดแล้วโอ้โหแล้วปกติป้าเปิดกี่โมงอ่ะ
หกโมงเช้าครับ
หกโมงเช้าเหรอฮะอ่า
หกหก
หกโมงครึ่งแต่ละหกโมง
แล้วแล้วปิดอ่ะ
แล้วแต่ลูกค้าครับ
อ๋อบางทีก็ถ้าหมดเร็วก็ปิดเร็วใช่ไหมว่า
หมดหมดก็เลิกเลยจ้ะ หมูวันสิบโลหมดหมูก็เลิก
หมูวันสิบโล
อ่า
อืม โอ้ยวันนี้เราโชคดี
<laughs>
<laughs> โชคดีมาทานเลยเพราะผมมาจากกรุงเทพแล้ว
เหรอฮะ
ใช่ครับเพราะผมจะมาทำธุระที่ไซโยก แล้วผมก็ชอบทานกะเพรามากเลยแล้วป้าก็แบบว่าเป็นหนึ่งในกะเพราที่ผมตามหาเหมือนกันนะผมก็เลยต้องมาทาน
โอ้ เหรอ โอ้ ลูกไผ่อยู่ไซโยก
ลูกค้าที่ไซโยกอะครับพอผมอยู่อ่าอะไรนะ
อ่า
ปากกิเลนฮะ
ปากกิเลนโอ้เขาอยู่ปากแซง
ปากกิเลนฮะ ป้าขายมากี่ปีแล้วครับ
ขายมาห้าสิบกว่าปี
ฮะห้าสิบปีเลยเหรอ
ห้าสิบกว่า
อุ้ยเกิดแล้วเลยพวกเราเออ
ยังไม่เกิด
ยังไม่เกิดเลย
ตั้งแต่ลูกชายคนโตไม่เกิดลูกชายคนโตก็ห้าสิบกว่าแล้ว
โอ้ตอนนี้ลูกชายคนโตห้าสิบกว่าแล้วด้วยอ๋อ
อ่าที่อยู่ไซโยกแฟนตูนะ
อ๋อครับผม
ทำงานทำงานนามัย
กะเพราของป้านี่แบบว่าโบราณแท้เลยนะเนี่ยนะ แบบว่าผัดแห้งนะดูสิ
จ้ะ
ในกรุงเทพไม่มีร้านอย่างนี้ให้กินแล้วไม่ค่อยเจอสูตรอย่างนี้เลย
ตอนนั้นคนกรุงเทพมาจะซื้อหกสิบห่อผัดกะเพราไข่ดาว
หกสิบห่อเหรอครับ
เราโอ้
โอ้โห
ได้ได้ไปห้าห่อก็กินที่นี่ เพราะสั่งเยอะต้องสั่งล่วงหน้าเราหุงข้าวหุงอะไร
<laughs> อ๋อครับ
เพราะเราไม่ได้หุงข้าวเยอะไข่แค่ลูกค้าวันห้าหกหม้อหกหม้อเต็มที่ก็เจ็ดหม้อ
อ๋อ อ๋อครับ
แค่ลูก
ถ้าสั่งล่วงหน้านี่ต้องสั่งอย่างน้อยวันหนึ่งอย่างเงี้ยเหรอป้า
สั่งสั่งเย็นแล้วเราก็เตรียมของเช้าเราก็เตรียมของไว้ให้
อ๋อโอเค
ลูกค้ามาเราก็ต้องตัดไป
อ๋อครับผม
เพราะเพราะเพราะรับเจ้าใหญ่ต้องตัดลูกค้าไม่ได้กินกันเยอะ
<laughs>
เมื่อก่อนนายอำเภอซื้อพอนายอำเภอซื้อทีไรลูกค้าไม่ได้กินข้าวบ่นอึ้งเลย
เออ
นายอำเภอเขาก็ซื้อทีเยอะเลี้ยงอ่ะ
เออ
สี่สิบห่อไข่เจียวทีเจียวไม่ทันนะไข่ดาวแล้วนายอำเภอ
อ๋อครับ
อ่ะเสร็จแล้วของลูก
อันนี้ของลูกอ่าโอเค
กินให้หมดเลยลูก
เอาเสร็จกลาง
กินทั่วไป โอ้โหไม่เก็บข้าวไว้กินไม่ได้กินนะนะสงสารมาไกล
ๆ ข้าวหมดหม้อเลยโอ้โห
หมดว่า
ป้าต้องซื้อกินครับ
แล้วป้ายืนนานไม่ไหวเข่าเสื่อม
อ๋อครับ
เข่าเสื่อมไปผ่าหมอเขาบอกแก่แล้วเขาบอกป้าแปดสิบแล้วป้าเอายาไปกินเนี่ย
อ๋อ
เอาบรรเทาบรรเทาไปก่อน
อ๋อครับ ส่วนมากนี่ลูกค้าจะเยอะวันไหนป้าเสาร์อาทิตย์เหรอครับผมเสาร์อาทิตย์คนเยอะ
ตอนเสาร์อาทิตย์หยุดจ้ะ
เสาร์อ๋อเสาร์อาทิตย์ป้าหยุดเหรอครับอ๋อ
จ้ะหยุด เยอะตอนเช้ารอบเช้าเยอะมากเยอะเช้า
อ๋อ ทุกวันเลยใช่แบบว่า
ป้ากันทุกวันเลยเช้า
ไม่น่าแหละมาเที่ยงนี่คือว่า
เออ
<laughs> เกือบไม่ได้ทาน
ว่าบางทีไม่ทันเที่ยงสิบเอ็ดโมงก็หมดละ
อ๋อ
นอกจากคนวันไหนน้อยหน่อยก็อยู่ถึงเที่ยง
อ๋อ นี่คือป้ากำลังจะเก็บร้านแล้วใช่ไหม
เออจะกำลังจะเก็บ บอกเหมือนกันเหมือนกันทุกร้านเขาบอกไม่เหมือนบอกไม่เหมือน
เออ
เออมาไกลเราก็สงสารค่าน้ำมันก็แพง มาได้กินมั่งไม่ได้กินมั่ง
นี่เมื่อคืนผมไปพักที่เอ่อในเมืองมาแล้วแล้วพอเช้าเลยก็เลยย้อนกลับมา
เลยโอ้
เพื่อมาทานเลย
โอ้ นี่มาส่งวันวัดโป่งเขาจ้างจ้างไฮเดอร์มา พอดีเก็บแล้วป้าเก็บแล้วเขาก็ขอเบอร์โทรไปถ่ายรูปบ้านไปให้ให้คนจ้างดู
อ๋อ อ้าวแล้วถ้าเกิดว่าเราอย่างนี้เราสั่งออนไลน์เราต้องโทรอย่างเดียวใช่ไหมป้าโทรเบอร์อย่างเดียวเหรอ เอ้ยไม่ใช่ถ้าเราจะสั่งล่วงหน้าอย่างเงี้ยเราต้องโทรอย่างเดียวใช่ป่ะว่า
จ้ะ สั่งล่วงหน้าส่วนมากมันก็ต้องสั่งอะมามากินดีกว่า
อ๋อมากินดีกว่าใช่ป่ะอ๋อโอเค
เออใช่
กินร้อนๆดีกว่ากินเย็นๆ
ใช่ฮะ
ใช่
เดี๋ยวกะเพราต้องแบบว่าเดี๋ยวตักขึ้นกระทะอย่างนี้เลยเนี่ย สวยมากน่าทานมาก
ให้เยอะหน่อยดีกว่ามาไกล
อืม ดูนี่ ไข่ดาวสองใบซะด้วยเป็นไงนะ เกือบพลาดแล้วไงเกือบพลาดแล้วเลย เมื่อนี้เกือบพลาดแล้ว น้ำชาอร่อยมากครับ เดี๋ยวเรามาลองเลยครับของผมนะครับไข่ดาวสองใบครับ สั่งแบบบ้าพลังนะครับ คือเมื่อคืนนี้ก็ไม่ได้ทานข้าวนะครับกะว่าจะมาทานของโปรดกับคนโปรดเลยนะครับอ่า อืม
อร่อย อร่อยเลย
เหมือนย้อนเวลากลับไป
ตอนเด็ก
เหมือนย้อนเวลากลับไปตอนเด็กๆอ่ะ เป็นร้านที่หายากนะครับที่สูตรนี้นะครับเพราะว่าป้าเขาขายมาตั้งแต่ ห้าสิบปีที่แล้วอ่ะสมัยผมก็ยังไม่ลืมตาดูโลกเลยก็ได้ครับ เมื่อประมาณสองวันที่แล้ว ป้าก็บอกว่านายอำเภอก็มาเหมาไปนะครับ บางทีคนมาจากกรุงเทพนะครับมาสั่งกลับไปหกสิบกล่องครับ แต่สุดท้ายก็ได้กลับไปแค่ห้ากล่องตอนนั้น แต่ผมแนะนำนะครับ มาทานร้อนๆเลยครับอร่อยจริงครับ ข้าวผัดปลากินข่าวแล้วครับ วันนี้นะครับ ผมไม่เป็นลูกค้าโต๊ะสุดท้ายของวันนะครับ เพราะว่าของหมดพอดีครับ เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ ผัดกะเพรานะครับ เป็นแบบว่าผัดที่แบบว่าดูเหมือนจะผัดง่ายๆนะครับ แต่ว่าเรื่องรสชาติในเรื่องของความมันนี่คือแบบมันกินกันไม่ลงจริงๆนะครับสำหรับตัวผมนะครับ ผมชอบกะเพราประมาณนี้ครับ ที่แบบว่าจะเป็นแบบกะเพราสูตรโบราณ เครื่องไม่ต้องเยอะกะเพราหอมๆนะครับ แล้วแบบเมืองกาญจน์เนี่ยก็เราก็รู้อยู่แล้วครับ ในเรื่องของกะเพราปลากันนะครับ หอมจริงนะครับ อ่า น้ำชาหอมชื่นใจมากครับ ก็ยังมีลูกค้าเข้าลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าป้าอ๋าเขาบอกปิดร้านแล้ว เราเป็นลูกค้าโต๊ะสุดท้ายของวันวันนี้ จริงๆนะครับข้าวที่เรากินอยู่เนี่ย ป้าเขาจะหุงเอาไว้กินนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมเข้าไปดูในครัวมา ป้า หุงให้เราหมดหม้อเลยครับ แล้วเยอะมากครับ อืม นึกถึงสมัยเด็กๆที่เราเคยไปกินกะเพราจานละยี่สิบบาท ร้านป้าอาหารตามสั่งสมัยก่อนนะครับ ผมได้คุยกับป้าแกมานะครับ เพราะว่าป้าแกที่เขาเป็นคนอัธยาศัยดีมากๆครับ ป้าเขาติดตลกนะครับ คำพูดนะเฮฮามากๆครับอันนี้ เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าจะมาแบบว่าออเดอร์เยอะๆหรือว่าจะมาแบบเป็นทัวร์เป็นหมู่คณะก็แนะนำให้ contact ติดต่อเข้ามาก่อนนะครับ แต่ เท่าที่ผมถามดูป้าเขาบอกว่าอยากให้มาทานหน้าร้านมากกว่านะครับ เพราะว่า ป้าเขาก็ช่วงนี้ป้าเขาบอกว่าเขาอายุแปดสิบแล้วเขาก็ไม่ค่อยไหวครับเป็นโรคข้อเข่าเสื่อมเงี้ยถามว่าออเดอร์เยอะๆก็อยากจะได้อะแต่ว่า เรื่องของสุขภาพก็สำคัญนะครับผม ขณะผมขอเบอร์ป้าป้าก็บอกบอกให้ผมมาทานหน้าร้านเลย ความรู้สึกสั่งกลับบ้านกลับมาทานหน้าร้านเนี่ยมาทานหน้าร้านวิ่งหวังเลยอืม
อร่อยกว่า
ข้าวนุ่มๆ กะเพราแห้งๆ โอเคครับเป็นร้านกะเพรา หนึ่งในร้านที่แบบว่าสุดยอดมากครับ ไม่น่าเชื่อนะครับดูเหมือนร้านอาหารตามสั่งทั่วไปนะครับถ้าเกิดว่าคนไม่รู้นี่ก็ คือว่าในตู้หรือบนเคาน์เตอร์ของป้าเขานะครับจะไม่มีอะไรเลยครับเครื่องปรุงแค่ไม่กี่อย่างเมื่อกี้เห็นไหมที่เราที่เขาวางน้ำมันหอยป้าก็ไม่ใส่นะอันนี้ใส่เครื่องปรุงแค่สองอย่างอะผมจำไม่ได้ว่าใส่อะไรบ้างเมื่อกี้ผมเข้าไปขอป้าเขาถ่ายมานะครับ แล้วผัดนี่คือแบบว่าใช้แบบกระทะแบบโบราณโบราณอะผัดหมูให้แห้งๆก่อนนะ เนี่ยไม่มีน้ำเลยนะที่เรากินเนี่ย สั่งไข่ดาวมาสองใบ
กินก็ช่วยป้าก็
สับปะตะกะ
แต่ละตะกะ
<laughs>
ดูนะ หลับ
จ้าหมดแล้วค่ะ หมดแล้ว เดี๋ยววันจันทร์กัน
มีลูกค้าเข้ามาอีกแล้วครับ
เสาร์อาทิตย์ป้าหยุด ครับผม ได้จ้ะ
มาไม่ทำ
ได้ค่ะ
แกงส้มอร่อยจ้ะ
สนใจข้าวสามร้อยห้าพริกไทยสามร้อยสามห้าบาทครับ
แล้วสัมภาษณ์
ลุงกับป้าต้องกินมาม่าแล้วเนี่ย <laughs> ข้าวบด
กินมาม่ากินมาม่า
<laughs> ไว้ให้พวกเราจานสุดท้ายของวันนี้ครับ
จ้าขอบคุณมาก
ไปก่อนนะครับป้าขา
จ้าจ้า
ครับหายไวๆนะครับป้าดูแลสุขภาพด้วยครับ
จ้าจ้าจ้า
อร่อยมาก
มื้อนี้นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับกับกะเพราป้าอ๋าในตำนานนะครับสูตรโบราณห้าสิบปีนะครับร้านนี้นะครับ ร้านกะเพราป้าอ๋าสูตรโบราณนะครับป้าอ๋าจะเปิดประมาณหกโมงครับหกโมงเช้านะครับส่วนเวลาปิดนะครับก็ไม่เกินบ่ายโมงนะครับถ้าเกิดว่าวันไหนของหมดก็จะปิดเร็วนะครับและที่สำคัญนะครับป้าขายจันทร์ถึงศุกร์นะครับจะหยุดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะครับถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวหรือท่านไหนนะครับจะมาทานนะครับแนะนำให้มาช่วงเช้านะครับเพราะว่าวันนี้ผมอะมาประมาณสิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับ ก็ยังได้แค่จัดสามจานสุดท้ายเลยครับและสามจานสุดท้ายอันนี้นะครับก็คือว่าข้าวที่เขาเก็บเอาไว้สามจานเนี้ยคือป้าเขาจะเก็บเอาไว้ทานเองนะครับแต่ว่าวันนี้ป้าเขาก็ยกให้เราเพราะว่าเห็นเราอ่ะมาไกลไงป้าอาเป็นคนอัธยาศัยดีมากๆนะครับแล้วก็เป็นคนที่น่ารักมากๆเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะครับ โห